แผ่นดินนี้เรา
สวัสดีครับ
กลับหลวงตาดีกว่ามั้งครับ
ครับ ขออนุญาตขออนุญาตขออนุญาต
มาเลยมาเลย
โอ้โห
ไฟดับวันนี้เขาทำไฟ ทำไฟ
สุดยอด
นะ เขาทำไฟเขาทำไฟอยู่นู้นนะ
เมื่อคืนนี้รายการผม
นะ
เรียกว่ายิงพลุแม่งเลย
ฮะ
ให้มันรู้ว่าไผเป็นไผไปเลย มันไม่ได้ต้องประกาศตัวตน ครับไม่เป็นไร
อันนั้นโยมเราประกาศได้แต่พระเรามันประกาศไม่ได้
เจตนา อันนั้นเป็นเรื่องของหน้าที่ของลุงหงอก
ใช่
ใช่ไหม
ที่เหมือนกับพระหลวงตามหาบัวเนี่ยหลวงหลวงตาบรรจารย์ ท่านยอมสละ มันจะมีทั้งผลร้ายและผลเสียที่ประกาศว่าเป็นชาติสุดท้ายเนี่ย ถ้าคนไม่เห็นด้วยก็จะเหวี่ยงแรงเข้าใจไหมประโยชน์ตนและประโยชน์ท่านมันไม่ได้ถึงพร้อม
ครับ ครับ
นะอ่ะแต่ถือว่าท่านเสียสละมากนะหลวงตาองค์หลวงตาบรรจารย์ นะหลวงตายังมองว่าโอ้นะ อ่ะ อ่ะ อ่ะเราพูดไปกลางๆได้เหมือนวิชาการนั่นแหละพระ
ครับ
มันจะพูดไปโดยไปว่าเป็นโน่นเป็นนี่ไม่ได้เลยนะ เป็นไม่เป็นมันก็เป็นอยู่แล้วล่ะไม่ประกาศมันก็เป็นถ้ามันเป็น นะนะ
ดีแล้วท่านมาในร่องรอยที่ถูกต้องแล้วล่ะฮะวิเคราะห์ทุกแง่มุมแล้วครับ ไปตามนี้แล้วครับ ก็ก็ก็รักษาเนื้อผ้าเอาไว้นะครับ
ใช่เพราะเรายังมีสมมุติถ้าเราไม่มีสมมุติเราไม่มีเรือเราจะข้ามน้ำได้ยังไงคนรุ่นหลังจริงไหมล่ะ
ถูกต้องคำนี้สุดยอดมากครับ
นะเพราะว่าเราต้องมีสมมุติไว้ให้ คนรุ่นหลังพระพุทธเจ้าก็ทำไมถึงมีพระธรรมวินัยที่จริงพระธรรมวินัยมันเกิดทีหลังทั้งหมดแหละ จริงไหมเมื่อก่อนไม่มีพระธรรมวินัยไม่มีพระไตรปิฎกก็มีพระอรหันต์เยอะแยะ เพราะมันมี การเรียนการสอนแบบนี้แหละมันถึงไม่มีมันทั้งหายากพระอรหันต์ คนจะเข้าใจผิดนะสมัยพุทธกาลเนี่ยอ่า อ่าพระพุทธเจ้าปรินิพพานไปแล้วเนี่ย แค่ไม่กี่วันนะ สังคายนาเสร็จ อ่าพระอรหันต์ห้าร้อยรูปอยู่ในถ้ำ จริงไหม แต่พวกนอกถ้ำก็ไม่เห็นด้วยเห็นไหม ก็เถียงกันไง แล้วคนที่เถียงกับพระมหากัสสปะลองคิดดูพรรษาก็ต้องเยอะแล้วก็อยู่ด้วยกันมากับพระพุทธเจ้าด้วยก็ได้ยินด้วยกันหมด อ่าจริงไหมก็เถียงกันเรื่องอ่าพระธรรมวินัยนี่แหละ เห็นไหม สีพระมหากัสสปะว่า จะยังคงไว้หมดถึงเรียกว่าเถรวาท อ่าแต่พวกในถ้ำว่าไม่เห็นด้วยบางทีอาบัติเล็กน้อยก็ต้องพระพุทธเจ้าก็บอกว่าให้การเวลาผ่านไปให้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 ตัดทิ้งได้ นะด้วยความเหมาะสมแต่พระมหากัสสปะยืนยันคำเดียวว่าให้ยังคงไว้หมดเงี้ย นั่นแหละคือความเห็นก็เลยแตกกันอยู่หน้าถ้ำนั้นแตกออกมาเป็นเจ็ดนิกายเห็นไหม แค่ไม่กี่วันนั่นน่ะเจ็ดนิกายแล้วนี่สองพันกว่าปีมันจะกี่นิกายครับเวลาความเห็นน่ะ อันนั้นเป็นเรื่องของความเห็น เห็นไหม เพราะฉะนั้นพระไตรปิฎกเนี่ย หรือพระธรรมวินัยต่างๆมันเกิดที่หลัง เห็นไหมพระอรหันต์มีก่อนแล้ว ค่อยมีพระธรรมวินัยเห็นไหม นะ เห็นไหมล่ะเพราะฉะนั้นแต่ว่าทำไมล่ะต้องทรงพระธรรมวินัยไว้ถ้าไม่มีนักบวช นะศาสนาเราไม่มีหรอกเหมือนอินเดียเนี่ยนะ
ไม่มี
เห็นไหมพอนักบวชสิ้นไปก็สิ้น นะเพราะฉะนั้นการรักษาศาสนาต้องมีคนมาบวช มีกุลบุตรกุลธิดาเพื่อสืบต่อจะมีสมมุติอยู่ถึงจะเป็นเพียงสมมุติสงฆ์ก็ตาม
ขออนุญาต ขออนุญาตครับทางฝั่งผมผมบอกว่า พุทธะไม่ได้หายไปไหน ณวันนี้ในรูปของอยู่ในรูปของพระธรรมเป็นทุกอย่างทุกที่นะใครอยากค้นพบค้นเจอก็อยู่ในตัวของทุกคนนั่นแหละ
หลวงตามองเห็นความเก่งของลุงหงอกอยู่แล้ว ใช่ไหมอ่าอ่าเห็นอยู่แล้วล่ะแต่ลุงหงอกแล้วใส่ได้เต็มที่
ครับ
นะเพราะว่าลุงหงอกไม่ได้มีเพราะว่าโยมมีกฎของโยมพระมีกฎของพระ
ถูกต้องครับ
อ่าเพราะว่าถ้าเป็นโยมเนี่ยซัดเต็มที่เลย
เกินร้อยด้วยผมเนี่ยผมใส่เกินร้อยด้วย
อ่า โอ้โห ถ้าหลวงตาเป็นโยมก็เกิน <laughs> จริงไหมอันนี้มันมันอยู่ในสมมติตัวนี้อยู่
ครับครับ
จริงไหมล่ะเหมือนคนกับพระเนี่ยไปกินเหล้าเนี่ย พระกินเหล้าก็เมาโยมก็กินก็เมาก็บาปเหมือนกันจริงไหมแต่ทำไมพระนี่ผิดนักหนา เข้าใจไหมเพราะมันอยู่ในสมมุติอยู่ <laughs> เข้าใจไหมเพราะนี่แหละพระพุทธเจ้าถึงขับใช้คำพูดสุดท้ายว่า ดูก่อนภิกษุทั้งหลายเธอยังประโยชน์ประโยชน์ตนให้ถึงพร้อมด้วยความไม่ประมาทประโยชน์ตนและประโยชน์ท่าน อ่า
ผม ผมยกย่องท่านคือ ท่านไม่ได้พูดเรื่องของผู้อื่น ผู้อื่นคือเขาคือเขา แต่ท่านพูดเรื่องของท่านเองผมจะรู้วาระของท่านเวลาเวลาเสียงท่านแอะมาเนี่ย
ใช่
ทุกคนจะไม่รู้แต่ผมรู้มันเป็นรหัส
<laughs> เพราะว่าอย่างเงี้ยนะ
นั่น
อ่าหลวงตาทำไมรู้ไว้ว่าการรู้แจ้งแบบหลวงตาพระสิ้นคิดเนี่ย รู้แจ้งแบบหลวงตานะคือรู้แจ้งในตัวเองไม่ได้รู้คนอื่น
ถูกครับ
อ่ะหลวงตาดิว่าถ้าอีเนี่ยปวดท้อง
ครับ
เราก็รู้อยู่มันปวดท้องแต่มันไม่รู้ปวดยังไงแต่ถ้าเราปวดเองอ่ะ เรารู้นั่นคือการรู้แจ้ง คนคนอื่นเราก็สงสัยอะไรมีแต่คาดคะเนคำนวณมันไม่ใช่แจ้งเราไม่สมควรไปพูดว่ารู้แบบนั้น จ้าสิ่งที่เราสงสัยอยู่นะไม่ใช่ความรู้ ฮะเหมือนเราเห็นเมฆลอยมาโว้ย ฝนตกฝนต้องตกอย่างเงี้ยมันผิดเกิดมันไม่ตกล่ะ ฮะปราชญ์บัณฑิตไม่สมควรพูดจะว่าไปตัดสินว่าตกหรือไม่ตก น่าจะตก จะแบบนี้เข้าใจไหมนั่นแหละเพราะว่ามันเต็มไปด้วยความสงสัยเราไม่ควรเอาความสงสัยของตัวเองเนี่ยมาพูด ให้มันเป็นจริงเป็นจังไปได้มันไม่ได้ นะเพราะฉะนั้นครูบาอาจารย์ท่านไม่ได้พูดไปพอย <laughs> สิ่งไหนไม่รู้ท่านไม่พูด
อ่า เนี่ยโอ้โหสุดยอดเลยครับเป็นรหัสเลยครับ
เพราะว่า หลวงตาเหมือนกันอย่างเนี้ยหลวงตาก็รู้รู้หมดแหละชื่อใครเนี่ยแต่หลวงตาไม่ใช่รู้แจ้ง หลวงตาถึงไม่ได้ไปว่าคนอื่น จริงไหมล่ะ เหมือนเขามาถามหลวงตาว่า พระอรหันต์นี่รู้ไหม ว่าใครเป็นพระอรหันต์หลวงตาตอบเลยไม่รู้ ฮะงั้นปัจจตังจะใช้ได้เหรอ ฮะ
ขออนุญาตนิดนึงเพิ่มเติม อยากจะเจอเหมือนกันแหละจะขอเหยียบ แต่ก็ต่อขอเหยียบรอยท่านนะ
ใช่
ว่าเหยียบแล้วมันเป็นพิษหรือเปล่าครับ
จะพูดถึง ลุงหงอกเอ้ย
ครับ
อ่า อ่าอรหันตะเนี่ยมันไม่มีใครรู้หรอก นะ งั้นพระพุทธเจ้าถึงว่าปัจจตังเวทิสโบวินยูหินะ วินยูชนรู้ได้เฉพาะตน จะไปรู้คนอื่นได้ยังไง จริงไหม อ่าคนที่ไปรู้คนอื่นนะ มันโกหก นะเพราะว่ามันสงสัยทั้งนั้นแหละ นะ อย่างเขาบอกหลวงตามันตารู้นั่นรู้นี่อย่างเงี้ยรู้แจ้งเงี้ยรู้ อ่า อ่ารู้ท่านรู้อยู่รู้เป็นบางอย่าง ไม่ใช่รู้หมด ถ้าท่านรู้หมดไม่ชีจอยจะได้โกงเงินวันตาดเลย เหรอ จริงไหมล่ะ
ครับ
มันไม่ใช่รู้อย่างนั้นความรู้ของท่านคำว่ารู้เฉพาะตนเนี่ยรู้อยู่ภายใน ว่าความสงบเกิดขึ้นแล้วถ้าไปรู้คนอื่นมันก็เป็นเจตนามันก็เป็นกรรมสิ เพราะฉะนั้นพระอรหันต์เนี่ยไม่มีเจตนา คือไม่มีเจตนาคือไม่อยากไม่มีความอยากที่จะไปรู้ รู้ก็คือรู้เฉยๆบางทีไม่อยากรู้มันก็รู้ เหมือนเมื่อคืนนี้ก็มีคนถามหลวงตา นะ ว่าหลวงตาเนี่ยรู้คนได้ยังไงไอ้สีถาม อ่ามันมีคนหนึ่งเมื่อก่อนชื่อไอ้ชินมิก
ครับ
อ่ามันเคยอยู่มาหลายสำนักทีนี้มันก็อยาก มาจับผิดหรืออะไรอย่างเงี้ย ว่าหลวงตาอยู่ยังไงนะ สมัยนั้นหลวงตาก็อยู่ อ่าแล้วมันก็จะแอบมา มันแอบมาที่ไรก็เห็นเรานั่งสูบบุหรี่อยู่ที่เดิม มันมาทีหนึ่งก็เห็นอยู่ที่เดิม มันมาทีสองก็อยู่ที่เดิมทีสามทีสี่ก็อยู่ที่เดิม มันก็เลยหลายวันผ่านมาหลายอาทิตย์ผ่านมา มันก็เลยทนไม่ได้ มันก็เลยเข้ามากราบถามว่าหลวงตานอนบ้างไหม หลวงตาบอกนอนอ้าวผมมาทีไรก็เห็นหลวงตานอนแล้วนั่งอยู่ที่เดิม ก็ก่อนมึงจะมากูก็มานั่งแล้ว อย่างเงี้ย แสดงว่าหลวงตารู้สิกูไม่รู้ แต่พอพอกูตื่นขึ้นมามันก็อยากมานั่งสูบยาอยู่ตรงนี้
ขออนุญาต กูก็ไม่รู้
อ่า
จริงๆหรอมึงน่ะมันรู้มึงน่ะมันรู้
อ่า
แล้วมึงจึงพูดมาเช่นนั้น
อ่าไม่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 มันมันรู้แบบธรรมชาติมากกว่า
ครับ ครับ
คือมันมีความรู้สึกเหมือนคนจะมาหาอย่างเงี้ยบางที อ่าเราอยู่ดีๆอยากมานั่งอยู่ตรงนี้เหมือนนั่งรอเขา แต่เราไม่รู้หรอกว่ามันคืออะไร เราแค่อยากมานั่งตรงนั้น อ่าทีนี้มาพูดถึงเรื่องเรื่องรู้ความรู้สึกคนอื่น อ่าความรู้สึกคนอื่นทำไม ครูบาทุยแม่ชีเจิ้นทำไมทุกคนกลัวหลวงตา อ่าฮะ อ่าอ่าไม่ใช่กลัวอย่างนั้นคือพวกนั้นถ้ามันไปรู้ความคิดคนอื่น รู้ความรู้สึกคนอื่น อ่ะมันก็เพราะมันรู้ พอมันรู้ปุ๊บ อ้าว อาจารย์กูก็ต้องรู้ จริงไหม มันก็กลัวสิทีนี้กลัวเรารู้มัน เนี่ยมันไม่ใช่เรื่องดีเลยนะไปรู้อะ
ครับ
นะ มันเป็นโทษ ที่จริงไม่รู้ท่านรู้หรือเปล่ามันก็คิดว่าคนอื่นรู้
ขออนุญาตครับเพิ่มเติม
ฮะ
รู้มึงแน่นอนแต่กูไม่พูดจบ
ไม่ใช่ไม่ได้รู้นี่ถ้าเราไปพูดว่ารู้มันก็ผิดอีก
ครับ
เพราะเราไม่ใช่รู้ทั้งหมด มันรู้แบบนี้มันรู้สักแต่ว่ารู้มันเป็นกลางๆนะ อ่าอ่าหลวงตาเนี่ยมันก็มีอย่างหลายอย่างบางทีเนี่ย อ่า อย่างเขาจะมาพูดเรื่องอะไรมาถึงปุ๊บหลวงตาก็พูดเรื่องนั้นอย่างเงี้ยที่จริงหลวงตาไม่ได้รู้หรอกแต่มันพูดของมันเอง
มันเป็นจิ๊กซอว์ครับ
มามันเป็นธรรมชาติมากกว่ารู้แบบธรรมชาติหลวงตาว่างั้นอ่ารู้ก็เหมือนไม่รู้ ไม่รู้ก็เหมือนรู้ประมาณนี้นะ อ่าอ่า ก็เลยไม่รู้จะแปลความหมายว่ายังไงถ้าไปฌานสมาบัติแล้วไปรู้นั้นรู้เนี่ย ไม่มีทางงั้นเทวทัตคงไม่ได้ทำชั่วหรอก อภิญญาห้าสมาบัติแปดนะเทวทัต เก่งกว่าพระอรหันต์อีก เรื่องเรื่องเรื่องฌานเนี่ย อ่ายังต้องทำไมต้องทำความชั่วถ้ามันรู้จริง
อืม
รู้ผิดรู้ถูกจริงไหมมันไม่ได้รู้มันหลง
อืม อืม
นะเราอย่าเข้าใจผิดนะ ฤทธิ์เดชเนี่ยเทวทัตก็ทำได้
อืม
แต่เอายังตัวเองไม่รอดนะเมื่อก่อนก่อนพระพุทธเจ้าจะตรัสรู้เนี่ยนะ เขาเก่งหมดแล้วแหละฤาษีนั่นน่ะ
ขออนุญาต
เหาะได้นั่นน่ะอ่ะ
ผมเรียกมันไอ้เทวทัตทุกคำเลยครับผม
อ่าไม่หรอกเทวทัตก็ไม่ใช่ทำชั่วเสมอไป ถ้าคนทำชั่วเสมอไปมันจะมีฌานสมาบัติได้ยังไง จริงไหมต้องถือว่าเป็นบุพกรรมด้วยกัน จำไว้เทวทัตเนี่ยเขาก็มีสิทธิ์เป็นพระพุทธเจ้าเป็นพระอรหันต์ได้เหมือนกัน แต่ด้วยบุพกรรมที่มีกรรมต่อเนื่องกันกับพระพุทธเจ้า
ขออนุญาตครับงั้นก็เป็นสายเลือด
อ่า ใช่พระพุทธเจ้าเนี่ยเคยชาติอดีตก็ต้องเคยฆ่า
สายเลือดมา
ท่านถึงไม่ตอบโต้เลยเพราะว่าท่านรู้ท่านต้องยอมรับ เข้าใจไหม
มันเป็นกรรมร่วมกันมา
ใช่มีเหตุมีปัจจัยมันไม่ได้บังเอิญที่คนจะมาด่ามาว่าเรา ฮะ มา แม้แต่พระสุโมคคัลลาเนี่ยเป็นพระอรหันต์ก็ยังโดนตีตายไม่ใช่เหรอ เราต้องมองนัยยะให้รอบคอบกว่านี้เรื่องกรรมเนี่ยมันมันสลับซับซ้อนอยู่พอสมควรนะนะ นะเพราะฉะนั้นเราจะไปตีโพยตีพายว่าคนอื่นไม่ได้เราเนี่ยเฉพาะชาติเดียวเราไม่ได้ทำจากความดี เราก็ทำชั่วมั่งใช่ไหมอาจจะทำชั่วน้อยนึงพลาดพลั้งไปเยอะแยะ จริงไหมล่ะ อ่า เราก็ต้องไม่ใช่ว่าเราอยากได้แต่ส่วนดีนะมันก็ต้องมีส่วนไม่ดีมันก็มีพระพุทธเจ้าก็เหมือนกันเห็นไหมล่ะ เหมือนคนด่าหลวงตาทุกวันเนี้ย ฮะ จริงไหมเขาก็ด่าไป ฮะ กูก็เขาก็เคยด่าเขาเคยทำอะไรเขาไว้มั่งแหละ อันนี้ไม่ใช่เราโง่ว่าเราไปเชื่ออย่างนั้นนะแต่มันเป็นเหตุเป็นปัจจัย นะ จำไว้นะเราอ่าหลวงตาพูดว่าพระอรหันต์โมโหไหมโมโห นะ โมโหเหมือนคนธรรมดานี่แหละ นะ อย่าไปคิดว่าพระอรหันต์ไม่โกรธนะโกรธ
ขออนุญาตครับผมบอกว่า พระองค์ไม่หมดกิเลสหรอกแต่ท่านหยุดได้หยุดกิเลสได้เกิดปุ๊บหยุดปั๊บเลยครับ
ไม่ไม่ใช่อย่างนั้นไม่ใช่อย่างนั้น อ่าท่านโมโหอยู่ หลวงตาอุปมา ร่างกายนี้ประกอบด้วยขันธ์ห้า ที่มันมีปัญหาคือมีอุปทาน จริงไหมพระอรหันต์ไม่มีอุปทานจะมีขันธ์ห้าอยู่เหมือนเดิม เข้าใจไหมมันก็เลยเหมือนคนปกติ แต่อุปทานเหมือน memory มันไม่ได้บันทึกทีเนี้ยมันเหลือแต่ขันธ์ห้าเปล่าๆฮะอายตนะมันก็เหมือนเดิม แต่มันไม่มีที่เก็บมันไหลหนีหมดท่านถึงอุปมาเหมือนน้ำบนใบบัว น้ำหยดน้ำเนี่ยมันมีก็คืออารมณ์อายตนะโดนกระทบเหมือนเดิมหิวเป็นร้อนเป็นเหมือนเดิมแต่ไม่มีกรรมคือไม่มีที่ บันทึก memory ตัวนี้ นะ แต่พวกเรามันมี memory มันเลยบันทึกกรรมไว้ ฮะ ทุกส่วนเหมือนเดิม นะ เพราะฉะนั้นพระอรหันต์ไม่ใช่ผู้วิเศษเป็นผู้ประเสริฐมากกว่าเป็นผู้มีชีวิตอยู่เพื่อคนอื่น นะ หลวงตาเนี่ย มองว่า ไม่ต่างหรอกเห็นไหมหลวงตาว่าเมื่อก่อนเนี่ยเราเป็นปุถุชน ก็พยายามเรียนรู้ฝึกฝน จนกลายเป็นบัณฑิตจริงไหม แต่บัณฑิตนั้นนะ เมื่อฝึกฝนต่อไปจนรู้แจ้งในสรรพสิ่ง บัณฑิตนั้นจะกลายเป็นคนธรรมดา ฮะ
ขออนุญาตมาจากศูนย์ก็หาศูนย์นั่นเองครับคือสุญญตา เอ๊
เออ ใช่ไหมสุญญตาอนัตตาอสังขตะมันอันเดียวกันหมดแหละ ทีนี้ถึงบอกว่าเมื่อกี้น็อตก็ยังถามพูดว่า อ่าอ่าพระอรหันต์มาสอนธรรมพระพุทธเจ้ามาสอนธรรมเนาะ อ่า อ่าหลวงตาเลยบอกว่า ทำไมไม่มาสอนกูมั่ง กูก็เป็นลูกคนหนึ่งเหมือนกัน ฮะ อ่าหลวงตาก็พยายามพูดคำนี้ขึ้นมานะกูยิ่งกูโง่เท่าไหร่ก็ยิ่งมาสอนไม่ใช่หรือลูกทำไมไปสอนแต่พวกเป็นพระอรหันต์แล้ว มันจะมีประโยชน์หาอะไร หลวงตาหมายความว่าคำว่าสุญญตา คำว่าอนัตตา ขนาดพระพุทธเจ้าจะตายกับปรินิพพาน พระองค์ก็ยังบอกว่าธรรมะกับวินัยนั่นแหละคือเราจะคนเมื่อเราล่วงลับไปแล้วแสดงว่าพระองค์น่ะไม่ได้มี คำว่าสุญญตามันก็เหลือแต่ขันธ์ห้าไม่ใช่หรือแตกสลายเป็นธรรมชาติ เพราะฉะนั้นพระอรหันต์ก็เหมือนคนธรรมดานี่แหละ อ่าแต่ท่านทำลายอวิชชาทำลายอ่าพวกนี้ไปหมดไม่มีที่ตั้งแล้วไม่มีที่แอบอิงแล้วคือเรียกว่าสุญญตานั่นเอง นะ อ่าเป็นผู้ไม่มี นะ อ่า แล้วมันจะไปอยู่ไงถ้ามึงเข้านิพพานแสดงว่านิพพานเป็นรูสิ ฮะ ฮะ นี่วัฏสงสารเนี่ยเปรียบเหมือนขอบเลย ขอบกระโถนเนี่ย เรานี่เหมือนมดตัวหนึ่ง ก็วิ่งไปทำไมเขาเรียกว่าไม่มีที่สิ้นสุดเพราะมันเป็นวงกลม สามสิบเอ็ดภพเนี่ยท่านไม่ได้ทำลายตัวนี้ท่านทำลายตัวมดที่วิ่งไปอยู่นี้ ฮะ
สิ่งนั้นมันมีอยู่แล้ว
มีอยู่แล้วอ่ะ แม้แต่กิเลสมันก็มีอยู่แล้วทุกอนูธรรมะก็มีอยู่แล้วทุกอนู ถ้าไม่ได้ไปทำลายกิเลสแล้วทำลายกิเลส โอ้ยเราก็ไม่ต้องทำลายมันไม่เหลือมาหาเราเนี่ยท่านทำลายตัวเอง ทำตัวความยึดมั่นถือมั่นคืออุปทานนั่นเอง คือ memory นั่นเอง
ครับ
ถ้าไม่ได้ทำลายกิเลสกิเลสก็ยังเหมือนเดิมเห็นไหมก็ยังหิวยังอยากกินอยู่เหมือนเดิม เห็นไหม โมโหก็เหมือนเดิมแต่ไม่มีพยาบาทเพราะมันไม่มีสัญญาไอ้ตัวที่ memory เนี่ย กูอยากโมโหมึงดิมันก็โมโหแป๊บเดียวเฮ้ยมันไปไหนหมด เออมันไม่เป็นผู้ไปเบียดเบียนตัวเองแล้วไม่เบียดเบียนตัวเองคือไม่เอามาคิดซ้ำๆอีก นะ เออว่าวันนี้กูพูดอะไรไป ไม่มีไม่เอามาซ้ำซ้อน นั่นจะเป็นผู้ไม่เบียดเบียนตน
แล้วมาแล้วไปจบ
จบเลยอย่างเงี้ยคือไม่มี memory ถามว่าสัญญามีไหมสัญญามีสัญญาขันธ์ทีเนี้ย ปกติในปัจจุบันเนี่ย นะ แต่ไม่มี กรรม ทำอะไรก็ไม่เกิดกรรมเพราะไม่มี memory บันทึกกันเอง
เข้ามาได้เหรอ
อ่ะทำไม memory ตัวนี้มีมีส่วนยังไง
เข้ามาใกล้ๆได้จะได้
เมื่อเรากายแตกถ้ามี memory ตัวนี้
ได้ยินเสียงหลวงตานะ
มันบันทึกตัวไหนไว้ล่ะ
นั่งผมได้นั่งได้
บันทึกสิ่งที่เราทำไว้ มันก็จะไปตาม memory นี่แหละไปสู่ภพ <laughs> เข้าใจไหม
ครับ ครับ
เออโอ้อุปมาให้ฟังอย่างเงี้ย
จะได้ยินเสียงหลวงตา
ถ้าทำทำลายทำ memory แล้วมันไม่มีที่ไปที่มาเห็นไหม มันไม่มีกรรมในในกรรมทั้งกิจไม่มีแต่วิบากขันธ์ยังอยู่
ครับ
เออขันธ์ตัวนี้ยังอยู่ นะยังยังต้องรับอยู่เพราะว่าสิ่งที่ทำมาเขาเรียกวิบากขันธ์ไม่ใช่วิบากจิต
ครับ
นะนะเพราะฉะนั้นคนที่เข้าถึงตัวนี้แล้วมันถึงไม่มีญาติ
ครับ
พอไม่มีญาติมันเลยเป็นญาติทั้งหมดในโลกนี้ในสรรพสิ่งมันเหมือนกันหมดมันเป็นญาติหมด
ครับ
ท่านถึงเข้าถึงมัชฌิมาจริงๆคือความเป็นกลางจริงๆนี่แหละเพราะมีตัวไม่เป็นกลางแน่นอนถ้าไม่มีตัวเนี่ยมันเหมือนกันหมด นะ อ่า
สุดยอด สุดยอดจนเกินยอดครับท่าน ขอโอกาสนิดนึงเถอะ
เออ
ท่านที่อยู่หน้าจอที่เคารพ
ฝั่งนี้ครับฝั่งนี้ครับ
ก็
ไฟฟ้าดับมันเอาลงไม่ได้
ผมว่า
เนี่ยตัวนี้ก็เอาลงไม่ได้
จุดที่ผมนั่งอยู่ตรงนี้นะฮะ ผมรู้ว่าข้างหลังกุฏิก็คือหน้าผา มองไปดูโหสุดยอดของความสุดยอดของธรรมชาติ ไอ้ตรงกลางที่นั่งเนี่ยท่านก็ทำไว้โดยเฉพาะ ครับเพื่ออะไร ผมจะรู้ดีนะครับว่าท่านที่อยู่ในวาระของท่านเองเนี่ย แน่นอนสิ่งที่พูดมาตลอดคือบันทึก memory ตัวนั้นนะฮะตัวมันแสบที่สุด ซึ่งมันจะปลดปล่อยไม่ได้ สิ่งนั้นนะฮะพุทธะบอกว่าวิบากแห่งกรรม กรรมคือตัวเกิดไม่เกิดไม่มีกรรม สิ้น พยายามหาทางให้มันสิ้นการเกิดก็คือสิ้นกรรม หลวงพ่อ พระสิ้นคิด ยังไงยังไงผมต้องพูดเต็มปากเต็มคอว่า แผ่นดินนี้เรามีของดีแล้ว ครับ ชาวโลกก็จะรู้แล้วทีนี้ครับ ชื่นชมทุกอย่าง แม่ชี แม่ชีแม่ชีเจิ้น ผมก็คุยมาแล้ว ยังเหลือแต่พระครูบาทุยที่เรื่องของธาตุผมจะขอพบท่าน ผมจะพูดแทนท่านเอง ให้มันรู้ว่าสิ่งนี้มันเกิดได้ยังไง เพราะฉะนั้นใครก็ตามที่บอกว่าเป็นของเทียมของเทียมนะ มึงน่ะมึงรู้ป่ะของแท้มันเป็นยังไงมาให้เขาดูไหมกูดูมั่ง ประมาณนั้นนะครับท่าน เพราะฉะนั้นเมื่อเป็นฉะนั้นก็ต้องบอกว่า เขาพูดในฝั่งเดียวของเขา ที่เขาร่ำเรียนเขียนอ่านมาเกินร้อยนั่นก็เรียกว่าวัตถุนิยม มาถึงวันนี้คำวัตถุนิยมพุทธะบอกแล้วว่ามันจะมีความเสื่อม เกิดขึ้นตั้งอยู่สลายไปเป็นปกติธรรมดาของวัตถุนิยม บัดนี้ ผมไม่อยากจะพูดว่าจิตนิยมนะ อยากจะบอกว่า ธรรมนิยมพระธรรมนิยม และคำว่าพระธรรมที่ว่านั้น ลุงออกบอกว่าเป็นมรดกของโลก มรดกของจักรวาล สัตว์ทุกตัวมีสิทธิ์ได้รับมรดกที่ว่านี้ แต่มนุษย์มีได้รับสิทธิ์ก่อนเพราะมนุษย์รู้จักดีรู้จักชั่ว รู้จักแบ่งแยก รู้จักว่ามัชฌิมาปฏิปทาหรือว่าตรงกลางอยู่ตรงใด เพราะฉะนั้น สิ่งที่ฟังมาตลอดถ้าหากว่าไม่รู้ขวาสุดๆไม่รู้ซ้ายสุดๆมันก็ไม่รู้กลาง งั้นไอ้ตรงกลางระหว่างของสองสิ่งนั่นแหละฮะเป็นสิ่งที่มีพระสงฆ์รูปหนึ่งถึงแล้วจ้า รูปนั้นอยู่ไหนไม่รู้หรอก ผมเชื่อเหลือเกินว่าเกินร้อยเลยอยู่ข้างหลังลุงหงอกนี่เองสาธุ
สาธุ เอา เฮ้ยมาแต่งตั้งกูอีกแล้ว เออเออหลวงตาที่โดนแต่งตั้งเรื่อยเลยนะ เมื่อเมื่อแปดปีก่อนมีพระสงฆ์องค์หนึ่งมาจากสกลนคร ก็มากราบหลวงตานี่แหละ ตอนนั้นเขาว่าหลวงตาเป็นพระอนาคามี หลวงตาก็เลยว่าแกรู้ได้ยังไง นะ แกเคยเป็นเหรอไม่ อ่างั้นแกก็เคยเป็นพระอรหันต์สิไม่ แล้วแกรู้ได้ยังไง นะ บอกว่าหลวงปู่ทางคนองค์หนึ่งอยู่สกลนครพูด หลวงตาก็เลยถามว่าหลวงปู่องค์ไหนบอกชื่อมากูจะไปถาม <laughs> ก็จะไปหาทำไมรู้ดีนักนะ หลวงตาไม่ได้เป็นอะไร นะ หลวงตาก็เป็นพระกิ๊กก๊อกธรรมดา เป็นพระสงฆ์รูปหนึ่งนะ ที่ยัง อยู่ในโลกนี้เป็นพระธรรมดาลุงหงอกอาจจะ ศรัทธาด้วยใจเนาะเออหลวงตาไม่ได้เป็นอะไรหรอกถ้าเป็นแล้วมันจะเสื่อมสิ <laughs> เป็นพระโสดาบันเป็นพระสกิทาเป็นพระอนาคาเป็นพระอรหันต์มันก็ทุกข์ถ้าเป็นอยู่ เพราะฉะนั้นนะหลวงตาไม่ได้เป็นอะไรเลยแม้แต่บ้ากูก็เป็นไม่ได้ นะ นะ เพราะฉะนั้นยังความอ่าอ่าคำเป็นกลางจริงมัชฌิมาจริงๆนั้นก็คือผู้ไม่เป็นอะไรนะ ถ้ายังเป็นอยู่มันไม่เป็นกลางหรอก นะ นั่นแหละเรียกว่าเป็นกลางจริงๆคืออ่าอ่าพี่น้องทั้งโลก <laughs> นะคือไม่มีความเห็นแก่ตัวเพราะมันไม่มีตัว นะอย่าสำคัญตัว ที่สำคัญนะมันไม่มีตัว นะอ่านะเพราะฉะนั้นอ่าลุงหงอกแกให้ความศรัทธาในตัวหลวงตาเป็นเป็น อ่าเป็นส่วนบุคคลมั้งเนาะเออนะ <laughs> นะเพราะฉะนั้นทุกสิ่งทุกอย่างมันอยู่ที่ใจเราถ้าเราศรัทธามันก็จะเป็นเนาะ แต่เป็นไม่เป็นก็ถือว่าหลวงตาเป็นตาบอดถือตะเกียงก็แล้วกัน <laughs> ส่องทางให้คนตาดีได้เดินเนาะเอาแค่นี้ก็พอแล้วล่ะ <laughs> เฮ้ครูบาทุย
อามิน อาเมน และอมิตรพุทธ Thank you very much.
เออ พอ แองเอียงอันนี้อัด